เป็นเห็ดป่า เป็นเห็ดละโงก เห็ด เห็ดโคนอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ่า
เห็ดโคนกินข้าว <laughs> โดนไหม
ไม่ได้ สวัสดีค่ะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลนะคะ วันนี้เราอยู่ที่นี่ค่ะโคกอีโด่ยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าโคกอีโด่ยเนี่ยทำไมถึงต้องชื่อโคกอีโด่ยมาจากไหนนะคะ แล้วที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะที่นี่นะคะโคกอีโด่ยนะคะ ก็จะมี
ไม่มีตั๊กแตน
มีของป่าขายใช่ไหมคะ เนี่ยนะคะตั๊กแตนสดๆ มีหอยมีตั๊กแตนมีของแบบแปลกๆที่เราไม่เคยเห็น มีปลาไหลด้วย ตั๊กแตนที่เราที่เขาไปทอดกันใช่ไหมพวกแมลง <laughs> ค่ะ
ตั๊กแตนยัง
อันนี้ตั๊กแตนอะไรคะ ปลาทังก้า ป้าคะ ป้าคะทำไมที่นี่ถึงชื่อว่าโคกอีโด่ยอะคะ มีมานานแล้วยังคะ ตรงเนี้ยตั้งมานานแล้วยังอะ สิบกว่าปีอะคะ ส่วนใหญ่เขาจะขายเกี่ยวกับพวกของป่าทั้งหมดเลยเหรอคะ อ๋อ
มัน มีปลาอยู่ด้วย
อืม
มีคือ อันนี้คือหอย
หอยเชอรี่ปะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยเขาก็จะมีของป่าเยอะแยะเลย อันนี้หอยเห็ด สุกแล้วดักแด้ อ่า
ดักแด้
ใช่ ดักแด้
ดักแด้
ที่สอบถามที่นี่ก็จะเป็นขายของตามฤดูกาล เออใช่ ขายของตามฤดูกาลก็จะมีแบบว่า ใช่ พวกของแห้ง พวกอะไรพวกนี้ ของป่าที่แบบหากินได้ยาก นี่
นี่คือ
ไข่มดแดง นี่นะคะ อันนี้จะเป็นชุดละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
อ๋อ
อุปกรณ์กับข้าว
กินได้เลยเหรอ
ไม่ ต้องเอาไปทำก่อน
อันนี้เขาเรียกหอยอะไร
ไหน
ที่เขาตากไปเมื่อกี้อะ
ไหนหอย อันนี้เรียกว่าอะไรคะเนี่ย กระบก คั่วแล้วอันนี้ถุงละเท่าไหร่ ลองกินนะ
มันเป็นยังไงเหรอ
ชิมได้น้องเขาบอก
ก็ลองซื้อกินดู
อ่ะลองชิม ชิม
เป็นแบบคั่วๆ
คั่วสุกแล้วใช่ไหมคะ นี่ก็ลอง ขายมานานเนี่ยคะเนี่ย
ลองกิน
นานแล้ว
อืมมันก็จะมัน
ที่นี่เขาจะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
เปิดตั้งแต่เช้าปิดสามทุ่ม
เช้าประมาณเท่าไหร่กี่โมงคะ
เช้าเช้า
<laughs> หกโมงเช้าเหรอคะปิดประมาณสามทุ่มใช่ไหมคะ
หกโมงเช้า
อืม อร่อยดี
มันมันมันเนาะ
อืม
นี่อะไร
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย ดอกกระเจียว กินไม่เป็นหรอกนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ลิ้นฟ้า อืม มั้งเดาไม่รู้กินน้ำพริก
เหรอ
อือฮึ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนั่นแหละอย่างที่บอกก็คือของป่า เยอะ แล้วก็จะมีแบบว่า ผักหวาน ผักหวานตอนนี้หายากมากเลยแพง
ใช่ปะ
นี่ก็เป็นเห็ดเห็ดเห็ด ไม่รู้เห็ดอะไรเห็ดป่า
นานาชนิดเลยนะ เหรอ
<laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็เอามาจากในป่าค่ะส่วนใหญ่ปะ
อันนี้ก็จะเป็นพวก
นี่ มดแดงแม่เป้ง
ไข่มดแดงบอก
แม่เป้ง
เฮ้ยนี่ปลา
ปลาแห้ง แมงดา
อ๋อนี่แมงดา โอ้ลูกเบลอเลย
มะนาวเออแม่บอกให้เก็บมะนาวลืมแล้วเนี่ย
ลืมเลย
จะเห็นว่า <laughs> ของแปลกเยอะ
ปลาไหล
ก็เมื่อกี้พี่นัทถ่ายไว้ว่าใช่หรอ มีอะไรกับปลาไหลป่ะเนี่ย
เออพอทำแบบนี้มันก็สัญญาณดีนะ
อืม
หมดแล้ว เออ
อ้าวเฮ้ย ละโงกเอาไปทำอะไรกินคะเนี่ย
ต้มยำจ้า
ต้มยำเห็ดละโงกรสชาติยังไงคะไม่เคยกินอะ
ต้มยำรสชาติเหรอ มันจะออก ลื่นๆ
ลื่น
<laughs> เคยเห็นในในคลิปอยู่ครับเขาเก็บในป่าน้ำป่าเนาะ
จ้ะเก็บในป่าจ้ะ
อืม
อืม ผมก็เห็นผมก็เห็นเขาเก็บ
บางคนก็เอาไปผัดน้ำมันหอยแต่เป็นแต่เห็ดพวกนี้จะเป็นต้ม
อืม
ต้มอร่อย
ค่ะ
อันนี้เอาไปก้อยแกงเปิด
อืม
เห็ดยูคา อันนี้แตงปลอดสารนะจ๊ะ
ข้าวเหนียวจ้ะ ร้อยห้าสิบเนาะล่ะเนาะ จ้ะเจ็ดร้อย ขอบใจหลายๆลูกขอบใจหลายๆจ้ะ
เอาอันหนึ่ง
เลือกเอาจ้ะ
นี่นะ
หนังวัวจ้ะ จ้ะหนังวัวจ้ะ อันนั้นหนังต้มจ้ะ
หนังอะไรนะ
หนังต้มหนังวัวต้ม
อ๋อหนังวัวต้มเออเขาไปทำอะไรกันนะคะ
เอาไปต้มแซ่บ
อันนี้เท่าไหร่นะลืม
ยี่สิบบาทจ้ะ
ยี่สิบ
อันนี้ไปต้มแซ่บอันนี้เอาไปจี่ไฟ เอาไปจี่ไฟ
จีจีป้าจี
เอาไปจี่
จี
เอาไปจี่ <laughs> คนเราเรียกจี่ไฟคนไทยเขาเรียกอะไร
ย่างเหรอคะ
เอาไปเผาเนาะไปเผาไฟ
อ๋อเผา เผานะคะป้าป้าขายที่นี่มานานยังคะ
คนไทย เอ่อหลายปีแล้วลูกหลายปีสิบปีแล้วลูก
เป็นสิบปีแต่ที่นี่เขาก็เริ่มตั้งมานานแล้วยังคะเนี่ยที่ที่ขายอยู่อะ ที่นี่
ฝั่งไหนฝั่งนี้บ่
เมื่อก่อนเดิมทีมันมีกี่ฝั่ง
มันมีฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้นก็ประมาณจะรวมก็ประมาณ ยี่สิบปีได้
เอาทั้งหมด ยี่สิบปี
ค่ะยี่สิบกว่าปีได้
ก็คือของส่วนใหญ่ที่หนูเดินดูก็คือจะเป็นแบบว่าพวก ของป่า
ของป่าเยอะ
เยอะ
แต่พูดถึงว่าผลไม้นี่ก็จะไม่ค่อยมีแต่ถ้าพุทรานี่ก็จะมาจากเสริงสาง
อ๋อ
ก็จะรับไปบ้างก็มีบ้าง
ค่ะ
นิดหน่อยแต่จริงๆแล้วก็จะเป็นของป่าฝั่งนู้นแต่ตรงนี้ก็เยอะเมื่อวานก็เยอะเห็ดป่า ของป่าเยอะ
อืม
เป็นเห็ดป่าเป็นเห็ดละโงกเห็ดเห็ดโคนอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ๋อ
เห็ดโคนกินข้าว <laughs> โดนไหมนะ
ไม่โดน
<laughs> กินข้าวอยู่ กินไหมล่ะกินข้าวไหม
นั่นนะผมก็มีแต่วิ่งผ่านนะครับไม่เลยไม่มาถ่าย
มีแต่วิ่งผ่านแต่แบบไม่เคยแวะ
ก็มีปลาส้ม มีปลาส้มมีปลาร้า มีปลาร้าเนี่ยปลาร้าปลากระดี
อ๋อ ของอะไรที่นี่แบบว่าขายดีมากๆเลย
ก็เห็ดนะ
เห็ด
เห็ด
อ๋อเห็ดนะคะ
เห็ดกระอึง เห็ดกระอึงอ่างกระเขียดเขียดแห้ง
อึ่งอ่าง อืม
ปลาไหล ของพื้นบ้านเราขายดี
อืม
ที่นี่ขายดี
ค่ะ
ค่ะ
อืมถ้ามาที่นี่ก็อย่าลืมนะคะมาซื้อ เห็ดอึ่งอ่างปลาไหล
เห็ดเผาะ
เห็ดเพาะเห็ดนี้
เห็ดละโงกเห็ดโคนเห็ดรวม
อ่า เห็ดจะมีเยอะมาก
ค่ะเห็ดจะมีเยอะมากเป็นเห็ดป่า
ป่านี้แบบป่าแถวไหนคะ
เป็นป่าเป็นเขาเป็นในดงข้างในเป็นในดงนะอย่าเข้าไปนะเดี๋ยวหลงมาออกไม่ได้นะ
ไม่เข้า
ในดง
ไม่เข้าอ่ะ
<laughs> บอกได้แต่แต่เห็ดมันเยอะ
แต่แถวนี้ก็จะมีแบบว่าภูเขาอะที่เห็น
ในดง
น่ะ เขาข้างนอกรอบนอกตรงเนี้ยแถวนี้ก็มี
ล้อมรอบเขาแต่พูดถึงเขาตรงนู้นน่ะเขาเขาเรียกเขาอะไรเขาผาแดงนั่นแหละถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยเห็ดจะเยอะมาก
อ่า อ๋อ
เห็ดจะเยอะมากแต่ขึ้นไปข้างบนมันจะไม่เป็นเป็นมันมันเป็นพื้นพื้นอย่างเงี้ย
เขาผาแดง
บนหลังเขาอ่ะนะ
อ่า ค่ะ
นั่นแหละเห็ดขึ้นเยอะ
ป้าเคยขึ้นไปเที่ยวไหมคะ
ไม่แต่เด็กคนนี้ก็ขึ้นไปป้าขึ้นไม่ไหว
<laughs> อ่า
ค่ะป้าขึ้นไม่ไหวแต่พูดถึงว่าขึ้นไปนะเห็ดเยอะเอามาเอาลงมาลำบากหน่อไม้เห็ดนี่เยอะแต่เอาลงมาลำบาก
อ๋อ อืมค่ะอันนี้เป็นเป็นแบบป่าสงวนป่าอะไรไหมคะ หรือว่าไม่มีมีเจ้าหน้าที่ดูแลไหมคะ
เจ้าหน้าที่อุทยาน
อ๋อ
จ้ะอุทยาน
ขอบคุณมากครับป้า
ขอบคุณค่ะได้ความรู้เยอะเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะโชคดีลูกโชคดีโชคดีโชคดีนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ กบ
กบเอากบไม่ใช่กบ
กบ <laughs> กบ เฮ้ย
นี่คือกบ ข้างล่างก็จะเป็น
ตั๊กแตน
ตั๊กแตน ปลาไหลอุ้ยปลาช่อนก็มีนะฮะปลา
ยี่
ค่ะปลาช่อนนาค่ะพี่
ช่อน
ปลาช่อนนาจ้า
อ๋อนั่นเป็นกบเขาเหรอครับ
ครับ
อ๋อกบภูเขา
จ้ะ ปลาช่อนนา
นั่นเป็นกบภูเขา
ฮะ
เป็นกบภูเขา
อ๋อกบภูเขา
ไหมครับ
เขียดทอดก็มีนะจ๊ะเขียดทอด
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตลาดชุมชนโคกอีโด่ยนะคะถ้ามีเวลานะคะก็แวะมาเที่ยวนะคะมาซื้อนะคะของป่ามาช่วยกันอุดหนุนนะคะชุมชนที่นี่นะคะเขาก็จะเป็น วิถีป่านะคะชุมชนวิถีป่าก็จะมีของป่ามาขายเยอะแยะมากมายเลยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกของกิน นะคะอาหารแปลกๆนะคะซึ่งมันจะเป็นทั้งมีทั้งอาหารสดแล้วก็อาหารแห้งนะคะเราสามารถเอาไปใช้ในการปรุงอาหารได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลนะคะเข้ามากด subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ